น้องเบิ้งหน่อยเสมอถึงจ้า พี่มีถุงผีพี่น้อง มีถุงผีจ้าตากแดดได้กิน พี่น้องป้องไปได้กินหมดแล้วจ้าอยู่อันเมืองอุดร จ้า น้องไปรับชมรับฟังในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ รับชมรับฟังในคลิปด้วยจ้าเด้อ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายหวีนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าขอบคุณทุกซับจ้าพี่น้อง มาพี่น้องเก็บเห็ดนำยายหวีจ้าเข้ามากับมาพอเลยจ้านี่ ดอกน้อยๆอ่อนๆจ้าพี่น้องหมานจ้าพี่น้องหมาน พี่น้องเบิ่งเพจ้า ปวดโผบ่ ปาดปวดโผบักหมูบักเตียง ขอเก็บเห็ดอันนี้ไปก่อนพี่น้องเพราะว่าเห็ดเผิ่งหวานบ้านได้มาจ้าพี่น้อง อัดป้าใกล้บ้านมาแล้วก็ได้ยายหวีบ่ไป ยายหวีได้เห็ดมันปูไว้กินพี่น้อง คานก็มัวมวยพี่น้องบ่เอาละดอกบานมัน มันงามจ้ะ มันงามจ้ะ พี่น้องเบิ่งพี่ แม่นหมดจ้ะพี่พี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะพุ่นน่ะ เหลืองก็คือไปพุ่นน่ะพี่น้องแม่นหมดจ้ะพี่ ยาวลงมาเวิ้งเดียวนะจ้ะพี่น้องนี่ เพราะว่าสิเต็มถุงผ้าเขาอีกแล้วมั้งนี่ พุ่นอีกเวิ้งหนึ่งพี่น้อง พุ่น ใครอยู่มื้อนี้มันมีแดดพี่น้องอื่นก็เห็ดคงจะแห้งจ้ะพี่น้อง กีฬามันได้กินอย่างมันดมพี่น้องจ้ะ เคยเห็นสุนัขจิ้งจอกอยู่นะพี่น้อง แต่บ่มาทำลายคนดอกหน่อยนะ จุลากูด ปุ่นเพิ่นดมบ่เพิ่นได้กิน เพิ่นได้กิน ได้กินหยังบุนี่ Alles gut บ่เป็นหยังบ่เป็นตาย้านดอกพี่น้อง พี่น้องยายบีมาพ้อดงเห็ดคันตะเลนอีกแล้วพี่น้อง คันตะเลนดังทิ่มมีดด้วยพุ่นพี่น้องเงือดไหล ดอกเห็ดคันตะเลนจ้ะ เห็ดคันตะเลนดำพี่น้องโอ้ยถุงบ่มีพี่น้องเอ้ย ตาเต็มเห็ด เพียเต็มเลยพี่น้อง เพียแม่นหมดจ้ะ แม่นหมดเลยอ่อนๆเนี่ยพี่น้องจังเบิ่งเพียแล้วก็มีแต่ดำพร้อมจ้ะ พ่อเห็ดแต่ดำพร้อม เพียพี่น้องมึง อันนี้คันตะเลนดำพี่น้อง แม่นหมด กระตาเพีย พี่น้องแม่นหมด ยายวีก็ได้หลายแต่ว่าพี่น้อง ซุปแซ่บพี่น้อง พี่พี่น้องเอาอ่อนๆเนาะ เอาอ่อนๆจ้ะ บ่มีมือถือเดี๋ยวหาถุงก่อนพี่น้องหาถุงก่อน พี่น้องโชคดียังมีถุงมาจ้ะพี่น้อง โชคดียังมีถุงมาจ้ะ เต็มเลยพี่น้องเต็มเลยบ่เอาดอกเถาแต่ดอกดอกนุ่ม พี่น้องเบิ้งเพียเต็มเลยจ้า ซุ้มนี่เห็ดแต่ดำพี่น้อง ซุ้มนี่เห็ดแต่ดำจ้ะนี่เห็นบ่ ย่อยสลายแล้วจ้า ย่อยสลายเห็ดแต่ดำก็แซ่บพี่น้อง แตกต่างอยู่เห็ดแต่ดำก็เห็ดคันตะเลนพี่น้อง คันตะเลนดำพี่น้องน้ำตาลจ้ะ เปลี่ยนมือถือก็ แม่นหมดจ้ะเนี่ยที่รักเขาไม่แยก นี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อให้เบิ่ง พี่น้องนี่เห็นบ่ ว่าบ่แม่นพี่น้องคนละอันจ้ะ เห็ดอัน คันตะเลนละจ้ะเมื่อกี้นี่มันเถา มันเถาเข้ามาเหี้ย นั่งเพิ่นไปสำรวจหยังวะนี่ มันมืดพี่น้องมันอยู่ใต้ห่มไม้จ้ะ มันมืดกี่ละเขาไม่เยอะ ขอยยานเด้ ปุ่นเฮ็ดแต่ดำล่องล่างพี่น้อง เฮ็ดแต่ดำกี่ละอย่าไปยับเฮ็ดแม่โอ้ อันนี้คันตะเลนพี่น้อง เฮ็ดคันตะเลนพี่น้องนี่ คันตะเลนดำ เต็มเลยจ้ะ พี่ พี่วีเก็บเราก็สิตัดได้จ้ะพี่น้อง นั่งตัดอยู่ทิมไปในป่าจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดยังไง คันตะเลนจ้ะ อันนี้ก็สิแม่นเห็ดคันตะเลนเฒ่าล่ะพี่น้องนี่ คันตะเลนแก่พี่น้องนี่ เบิ่งดีๆก่อน เบิ่งแค่นึงก็คือเห็ดอัน เห็ดเฒ่าพี่น้องเห็ดอัน หอมคืออันนั่นอยู่นะ เห็ดแต่ดำล่ะพี่น้องนี่ เห็ดแต่ดำจ้า เอา เพราะว่ามันคือเห็ดคันตะเลนน่ะพี่น้อง เดี๋ยว คันตะเลนน้ำตาล นี่แม่นเห็ดแต่ดำบ่พี่น้องขอดังเงิด ค่อยเบิ่งบ่ชัดจ้า กล่องวันนี้ก่อนพี่น้องเด้อเชวีสิ ตัดให้พี่น้อง เก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็ดแต่ดำพี่น้อง กล่องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิหลายตาจ้า คุณไปเลี้ยวเบิ่งหยังคุณ เห็ดแต่ดำพี่น้อง โอ้ คุณ เห็ดคันตะเลน แต่ดำพี่น้อง คุณนะ ปวดโผล่ว่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะนี่ ดอกน้อยมัน แต่ดำ ปวดหัวพี่น้องเลย จะวีเวียนหัว ไอ้โมเมนต์ไอ้โมเมนต์ โอ้เห็ดหนังไก่งามๆเลยค่ะ พี่จ้าเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่หนังแกะ โอ้พออยู่ในหมอดเพีย เห็นป่ะจ้า โอ้โหขามันพี่นกดู
โอ้ขาใหญ่จังเลย
โอ้ย เออ
โอ้
เก็บก่อน โอ้ยสะอ่อนเห็ดหนังไก่จ้ามื้อนี้โอ้ ปวดโพเลยจ้าโอ้บ่เคยเห็นหลายปานนี้จ้านี่ เห็ดหนังไก่หนังแกะจ้า นี่กำลังออกกับแม่นจ้านี่
โอ้อันนี้เขาเขาวิ่งแต่
จ้า โอ้ยมืดจ้ามืดเห็ดแต่ดำจ้านี่ เห็ดแต่ดำดอกใหญ่ยักษ์จ้า
โอ้
อยู่สวนไทย
ใช่ค่ะ โอ้ ที่รัก
จ้า
โอ้ทำไมเท้าคนมันใหญ่จังเลยอ่ะ
ประยานบ่พี่นก
โอ้ทำไมเท้าคนมันใหญ่จังเล
เท้าคนหรือเท้าสร้างพี่นก พี่นกแป๊บนึงนะ เห็ดแต่ดำจ้ะ กำลังออกกระไรจ้ะพี่นกแต่ดำจ้ะพี่น้องเพียเป็นดงเลย ขึ้นมาพอจ้ะพี่น้องเพีย เห็ดแต่ดำพี่น้อง กำลังออกจ้ะ ป้านี้มีเห็ดแต่ดำพี่น้อง เพียกำลังออกก็มีจ้ะ จ้ะนิดหน่อย พี่พี่เอาดอกประมาณนี้นะจ้ะ เห็ดแต่ดำงามๆจ้ะพี่น้อง งามจ้ะงามบ่พี่ อ่อนรวยสวยอยู่พี่น้อง อ่อนรวยสวยอยู่จ้ะ กล้องเร็วขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง ไตเขาจ้ะเห็นบ่พี่ เห็ดแต่ดำจ้ะ เห็ดดำขาสมจ้ะ เห็ดดำขาสมพี่น้องพี่ โอ้ยมื้อนั้นหมายังบ่ทันได้เฒ่าปานนี้มื้อนี้เฒ่าไหมพี่ จ้ะ ปนกันไปเลยพี่น้อง ปนไปเลยจ้ะ อุ้ยกำลังออกพุ่นนิดหน่อย อะไรพี่นก เออ พี่นกรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเก็บตรงนี้ก่อน เห็ดส้มจ้ะพี่น้องได้สุกเห็ดได้จ้ะมื้อนี้ มันปูก็ได้จ้า พิษหรือเปล่าพี่เห็ดหนังไก่จ้ะ อืม หนังไก่หนังแกะทางขึ้นเขาจ้ะดอกบักใหญ่เลย จิราเบก เล็กจ้ะเล็กกะลี่ใครเล็กกะลี่เหรออืม อืมมาตัวเล็กกะลี่ ดอกมันเล็กมันนั่นว่ะ พี่นก
จัดเจน
เห็ดหนังไก่จ้า เห็ดหนังไก่สีส้มอะไรนี่แหละพี่นกภาษาเยอรมันนะ
อืม
แต่มันดอกเล็กมันพี่นกเห็นไหมมันไม่น่านั่นเนาะ
อืม ไม่เอาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆอย่างสามดอกเรียงกัน
เออตรงสีขาวทั้งขึ้นเมื่อกี้นี่
อีกีล่ามันเมื่อยแล้วดูสิน่ะ
ดอก เห็นมันหงายหลังมาเมื่อกี้หนูหนูสังเกตดูแต่หนูไม่ทักมัน
เมื่อยแล้วลูก
จ้าเห็ดมันปูกลุ่มหนึ่งพี่น้อง กลุ่มหนึ่งเลยจ้ะนี่ งามๆจ้ะ อ่อนๆจ้ะพี่น้องบ่เห็นแต่เห็ดจ้ะ นั่นแหละพี่นกนั่นแหละใช่
งามดินี่คุกมาเหมือนดอกดอกทานตะวันเลย เอาไหมนี่
เอาเลยพี่นก
นี่
ใช่พี่นกใช่อันนั้นก็ใช่อันนั้นก็ใช่นะ
โอ้
มึงจะแยกเห็ดเป็นสัตว์เป็นส่วนจังเลย ดูดูมันมาพี่นกดูมันมา
เออไปทำอะไรกินนี่ มันเอามาให้พี่ ให้เล่นกับมันด้วย เออเดี๋ยวก่อนนะอีหลานะเดี๋ยวก่อนนะลูก
เออพี่นกใส่ถุงอันนั้นน่ะดีแล้ว
เก็บเห็ดก่อนลูก
เป็นบอกมันอยู่ด้วยล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดินมาเห็นไหมเป็นดงนั่นน่ะ เออนั่นแหละ จ้าพี่นกเก็บเลยพี่นก
ดอกใหญ่มากเลยเอา <laughs> กีฬามันช่วยเก็บ บอกเก็บเลยเก็บเลย
อันนั้นไม่ต้องเอาก็ได้มันดอกเล็กพี่นก
เก็บเลยเก็บเลยกีฬามันบอก
จ้าพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้า วันนี้พี่นกมาเป็นหมู <laughs> มวนๆจ้ะปลาแตกจะเสียเนาะสองคนก็ได้ สองคนก็หนึ่งตัว <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะเห็ดมันปูปลานี่ ถิ่มมีดอีกเด้อวางมีดพี่นกเอ้ย
อย่าเอา
ไปเฮ็ดอยู่ตรงเห็ด
วาง ลืมมีดอีกแล้ว
มองเห็ดหนังไก่พุ่น
ได้เห็ดลืมมีด
<laughs>
ว่าดิ
ใครกินพี่นกเออเออหนูรู้จักอยู่ลูกสะใภ้พี่นกอ่ะเขาไปกับ ลูกสะใภ้พี่นกนั่นแหละ
ไม่รู้
เขาไปอยู่ไหนตอนนี้พี่นก
อยู่อุ้ยเขาอยู่นู่นทำงานไง ทำความสะอาดในโรงแรม
จ้ะพี่น้องเบิ้งสะอ่อนบ่พี่จ้ะ
อืม
สวยเลือกได้แล้วบ่เอาเด้อบ่งามจ้ะแม่นหมดจ้ะนี่
อุ้ยมันงามอ่ะเนี่ย
งามแล้วตรงพี่นกเก็บเนาะงามมากเลย มีถุงมืออีกเด้อพี่นกไม่ต้องวอรี่ เราเก็บไปทิ้งบ้านเราถุงมือแล้วก็เอาเอาใหม่ก็ได้
ค่อยๆตัด เอาดอกสวย
พี่นกมาดูนี่ตัดมาตัดเอาเด้อนี่หนูกองไว้นี่
ๆถ่ายก่อนแล้วค่อยถ่ายก่อนแล้ว
<laughs>
เอาอีล่าอีล่าอยู่ดงเห็นแล้วก็ถ่ายอีล่า
ไปรอดูพี่นกฟังเสียงพี่นกในคลิปก็แล้วกัน
อุ้ ยถ่ายแล้ว
พี่น้องเบิงพี่
อื
แมนหมดจ้ะ
ม เนี่ยกีฬามันทำเรียบเอากีฬาลูก
ปวดโพ นี่จ้ะ แม่นหมดจ้ะพุ่น
อืม
มุน จ้ะงามๆพี่น้องพี่ โอ้แก่แล้วเนี่ยพี่นก เยอะมากเลยจ้ะพี่น้อง เพียบางดอกมันพี่น้อง พี่น้องงามๆจ้ะ พี่เพิ่นสะอ่อนเห็ดพี่น้องว่าเมื่อวานข่อยมา เห็ดปักหลายเลย จ้ะ จ้ะ
ตัวเดียวมัน อืม
เต็มเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยขอบอกพี่
นะ ทำเห็ดถุง
ยืนงงนะดงเห็ดมันปูจ้ะพุ่นบางดอกมันพี่นกดอกไงคักบ่
อืม
โพดโพเนาะพี่เก็บเลยพี่นกเก็บเลย
อืมอันนี้มันใหญ่เกินอ่ะ
พี่จ้า เออบ่เอาพี่นก
เนี่ยมันใหญ่เกินมันอยู่ใน
นี่ประมาณสำนีพอดีพอดีกินนี่
กีฬา ล่าไปลูกไป
จ้ะ เดินมาเลยนะพี่นก เห็นบ่พี่น้อง พี่นกบอกว่า บ่เก็บเห็ดเรานั่งเบิ่งเห็ดดีกว่าจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปตั้งหัวข้อคลิป ไม่เก็บแล้วเห็ดนั่งดูเห็ดดีกว่า <laughs> มันเยอะเกิน หลายคักหลายเนี่ยพี่นกเย่แล้วว่านั่งเบิ่งว่าสั่น <laughs> พี่น้องเบิ่งพี่แม่นหมดแต่เห็ดมันปูพี่น้องพุ่น เต็มเลยพี่น้องมีแต่หลายๆบ่เคยเห็นจ้าพี่น้อง บอกอีกนี่เด้อบ่เคยเห็นจ้า เมื่อวานนี่เดินเก็บแล้วก็กองไว้ยังมาตัดขา ให้พี่น้องเบิ่งบานบ่เอาเลยจ้าพี่น้องเพราะว่า เอาไว้มันออกอีกจ้ามันหลายคักแหม มันหลายคัก พี่น้องเบิ่งพี่จ้า พี่เบิ่งพี่น้อง นี่ดอกนี่ใหญ่งักพี่น้องเบิ่งพี่ งามพร้อมจ้าพี่น้อง งามคักงามแน่จ้าบ่เคยเห็นเห็ดหลาย ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลย จังวะ สามีโทรหาหรอพี่นกบ่ได้เบิ่งพี่สะอ่อนน้องบ่จ้าพี่ แม่นหมดเลยจ้ะนี่ทายพี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะนี่ บ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้อยากเที่ยงว่ะพี่พี่น้องเบิ่ง ถ่ายรูปบ่ พี่จ้า เก็บเอาเด้อพี่ พี่นกนั่งงงในดงเห็ดมันปูจ้ะ เก็บจ้ะพี่น้อง โพดโพบ่ให้พี่เก็บให้เบิ่งดอกที่ตัดขาจ้ะพี่น้อง เมื่อวานหนูก็ถ้านั่งอย่างพี่นกนั่งเลยเมื่อวานนี้อย่างนี้เลยเมื่อวานนี้ งามๆจ้ะ
ไปไม่เป็นแล้วหวีมันเยอะเกิน
<laughs> ก็ยังว่ามันหลายยังว่าพี่นกหนูบ่เชื่อว่ามีเห็ดเนาะ คือมาอีกแล้วพี่นกเอ้ย
มันเยอะเกินเลยไปไม่เป็นมันก็
แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้องพี่ ใช่หมดนั่นแหละพี่นกเหลืองๆนั่นน่ะดูง่ายจะตายเห็ดมันปู ระวังระวังก่อนก็ได้พี่นกเดี๋ยวดูไปดูให้ มันอีกอาทิตย์นึงกว่าจะได้มาพี่นกเห็ดเน่าหมดแล้ว ทำงานไม่ไม่ไหวหรอกมาเดินเขาพี่นก
กินย้องย้องเลยพี่ล่า กินย้องย้องเลยเหรอ มันเน่าแล้ว อืม หาความสวยไม่ได้แล้ว
หลายคักพี่น้องเลยโพดโพพี่น้องพี่เบิ่งแม่นหมดเลยจ้ะพี่ แม่นหมดจ้ะพี่น้องเบิ่งพี่ พี่พุ่น ดงเห็ดมันปูพี่น้องเต็มกากซากเลยจ้ะพี่น้องพุ่นเห็นบ่ โพดโพบ่จ้ะ
แสงก็มี ตัวมีแสง
เก็บจ้ะพี่น้อง
เสียงนกก็มี
แม่นจ้ะพี่น้อง แม่นหมดเฒ่าแล้วว่าวแล้วพี่น้องนี่ป้านี่ พี่น้องมึงดอกเห็ดพุ่นนะมึงเนี่ยงามบ่ อ่อนไว้สวยอยู่ดอกใหญ่จ้ะ
อื ม โอ้ย
บ่เคยเห็น
สะอ่อนสะอ่อนหลาย
บ่เคยเห็นหลายจ้ะ
อุ๊ยตายละ ถูกแล้ว
พี่น้องเบิ่งพี่แม่นหมดเลยจ้ะดงเห็ดมันปูจ้ะพี่
มามาช่วยกันเก็บ
มีแต่งามๆเลยจ้ะดอกใหญ่พร้อมจ้ะ
โอ้ ยมาช่วยกันเก็บเด้เนี่ยดอกใหญ่จริงๆเลยโอ้ดอกแก่แล้วหวีเอาไหมเนี่ยมันแก่แล้วนะสงสารมันน่ะ
แม่นหมดพี่ ต้องเอาดอกไว้เฝ้าเฝ้าปลาพี่นกเราปีหน้ามาเก็บอีก
ขอโทษเด้อเกิดใหม่นะ <laughs> กีฬา
เดี๋ยวคนมาคอมเมนต์พี่นก <laughs> พี่เขาพี่เขาสงสารเห็ดอีกละ งามบ่พี่น้องพี่เต็มเลยจ้ะเลือกเอาเลยจ้ะ ป้าดอกนั้นพี่นกเบาตีใหญ่ๆนะนางพญาเห็ดผึ่งเอ้ยนางพญาเห็ดมันปูพี่น้องเบิ่งเพีย เฒ่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าอย่ามีเบาดอกจ้ะนี่ โผดโผเนาะ จ้าเบิ่งพี่จ้า แม่นหมดเลยพี่น้อง โผดโผอยู่นี่พี่นกอยู่นี่ พี่แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง บ่ไหวจ้ะพายเซพี่น้อง
โอ้
เต็มเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง
มีแต่ขาอ่อนๆเนี่ย
จ้าแม่นพี่นก
เนี่ยมีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
แม่นหมดพี่น้องมึงพี่ข้อยบ่เคยเห็นหลายพี่
โอ้
พี่เต็มเลยพี่น้อง
งั้นขอเก็บไปหน่อยนะ
น้อยจ้ะงามๆตะเอ้อเลยพี่น้องเห็นบ่ กำลังออกจ้ะ ผัดแซ่บดอกละคำละคำเลยจ้ะ มันหวานพี่น้องเห็ดธรรมชาตินะ ไปซื้อในห้างกับแพงนะพี่น้อง เห็ดมันปูนี่จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง นี่กวางมั้งเนี่ย ไต่มาพี่น้องไต่มานี่กีฬา โอ้ยอันนี้สงสัยกวางและกีฬาเหยียบก็บ่จักหรือยายหวีเหยียบก็บ่จัก มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง เฮียดอกมันตันๆพร้อมจ้า น้ำตาลพร้อมพี่น้อง เห็ดม่วงจ้ะนี่ ปุ่นแม่นหมดเลยพี่น้องปุ่น เห็นบ่เหลืองก็คือไปปุ่นจ้า ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ นี่เบาเท่าจ้านี่ซุ้มนึงจ้าพี่น้อง งามจ้า ปิดหูไว้ด้วยจ้าพี่น้อง กวางไว้จ้าพี่น้องเดี๋ยวพี่มาตัดขาจ้า งามงามจ้าพี่น้อง โอ้ยกิ่งโคโลก็เลย สวยงามจ้า พี่ดีอยู่ในพี่พี่น้อง พี่พี่น้อง งามจ้า พูนแมนหมดพี่น้องพุ่น เป็นดงจ้า หมุนกล้องเร็วขออภัยพี่น้อง งามบ่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง โอ้ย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 กระปุดกระปุดพี่น้อง ปุ่นแมนหมดเหลืองเออ พี่น้อง เดี๋ยวจ้า จะมีหมุนหกนี่ก่อน พี่น้องเบิ่งดอกมันพี่ ดอกมัน งามงามบ่ ผุดพูเนาะ ยุงกัดหนาข่อยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ คอยไต่มาพี่ก่อน